หลวงพ่อเชื่อว่า มวลมนุษยชาติล้วนปรารถนาความสุข แต่ส่วนใหญ่ยังไม่รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน จะเข้าถึงได้อย่างไรเนี่ย จึงพลาดพลั้งไปทำบาปกรรม ซึ่งเป็นทางมาแห่งความทุกข์ กรรมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ย่อมให้ผลเสมอ กรรมบางอย่างก็ให้ผลเร็ว ส่งผลในปัจจุบันนี้ทีเดียว แต่บางอย่างก็ให้ผลช้า จะส่งผลในภายภาคหน้า ถ้าทำความดีก็จะได้รับผลดี ทำชั่วก็จะได้รับผลชั่ว ผลของบาปจะต้องตามเบียดเบียน เหมือนล้อเกวียนที่ตามบทขยี้รอยโคฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า คนพาลมีปัญญาสาม แม้กระทำกรรมชั่วอยู่ก็ไม่รู้สึกตัว เขาย่อมจะเดือดร้อนเพราะการกระทำของตน เหมือนถูกไฟไหม้ฉะนั้น คนพาลนะลูกนะ แม้ประพฤติชั่วด้วยกาย วาจาใจ ก็ไม่รู้สึกตัว ว่าได้ทำบาปอกุศล เพราะถูกกิเลสครอบงำ ทำให้เป็นคนเขลาเบาปัญญา กิเลสบังคับให้สร้างกรรม กรรมก็ทำให้มีวิบากเป็นผล เมื่อถึงเวลากรรมส่งผลก็จะได้รับความเดือดร้อนทุกข์ทรมาน ละโลกไปแล้วก็ต้องตกนรก กว่าจะมารู้ตัวอีกทีก็สายไปเสียแล้ว เพราะฉะนั้น อย่าประมาทในชีวิตกันจงเร่งสร้างบุญสร้างกุศลกันให้เต็มที่ เพราะการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นของยาก ชีวิตมนุษย์ประเสริฐที่สุด เราทุกคนเป็นผู้โชคดี ที่รู้ว่าชีวิตเกิดมาสร้างบารมี เมื่อโอกาสแห่งการสร้างบารมีมาถึง เราก็ต้องรีบสร้างบารมี ให้สุดกำลังความสามารถ ให้ทุ่มเทชีวิตจิตใจกันให้เต็มที่ อย่ามัวหลงไหลสนุกสนาน เพลิดเพลินกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระ แต่ให้ทำทุกวินาทีให้มีคุณค่า โดยการสร้างบารมี โดยการประพฤติปฏิบัติธรรม เรื่องนรกสวรรค์เราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเราเอง เมื่อเราเข้าถึงพระธรรมกาย ธรรมจักขุ คือดวงตาธรรมที่เห็นได้รอบตัวทุกทิศทุกทางจะเกิดขึ้น ญาณทัศนะก็จะเกิดขึ้น สิ่งนี้เป็นปัจจัตตัง เข้าถึงแล้วเราก็จะรู้ได้ด้วยตัวของตัวเอง และเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้จะหายสงสัยได้ นี่คือเป้าหมายที่หลวงพ่ออยากให้ทุกคนได้เข้าถึงพระธรรมกาย เพราะพระธรรมกายเท่านั้นจะพิสูจน์สิ่งเหล่านี้ได้ และความดีงามก็จะบังเกิดขึ้นกับโลก หิริโอตตัปปะก็จะบังเกิดขึ้น ความกลัวต่อบาป ความละอายต่อการทำบาปทั้งที่ลับที่แจ้ง เพราะกลัวผลแห่งบาปกรรมนั้นจะบังเกิดขึ้นในจิตในใจ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นมา ก็จะคุ้มครองโลกนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุข ดียิ่งกว่ากฎหมายบ้านเมืองซะอีก นี่คือความตั้งใจของหลวงพ่อนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ย ให้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเครื่องกังวลใจ ที่ทำใจให้ไม่เป็นสุข ให้ทิ้งให้หมดจากใจ แล้วทำใจให้ใสใส บริสุทธิ์ พอใจใสดีแล้วต่อจากนี้ไป ก็ให้นึกเอาใจมาตั้งไว้ในศูนย์กลางกายนะจ๊ะ พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ท่านก็อาศัย เส้นทางสายกลางในตัวนี่แหละ ทำที่สุดแห่งกองทุกข์ของท่าน ด้วยวิธีการ ทำใจให้หยุดกันนิ่งอย่างเดียว คือเอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดที่นิ่งตรงนี้ ใครสามารถ หยุดนิ่งๆได้ อยู่ที่ตรงนี้ แล้วไม่ได้คิดเรื่องอะไร ไม่ฟุ้งซ่าน ก็หายใจนิ่งเฉยๆ อยู่ตรงนี้ที่เดียว คือไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจ ทำใจให้นิ่งๆอย่างเดียว ใจนิ่งเฉยๆ ถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้ ก็หายใจนิ่งๆ นิ่งเฉยๆ อย่างเดียว ไม่ช้าจะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัว ตั้งแต่จะเห็นดวงธรรม จะเห็นกายภายใน จนกระทั่ง เห็นพระธรรมกาย เข้าถึงพระธรรมกายเกิดขึ้นมาเอง เพราะว่าพระธรรมกายมีอยู่ในตัวของทุกคนทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนา ซึ่ง เป็นวิชาหรือเป็นวิธีการที่จะให้เข้าถึงธรรมกายในตัว นี่แหละเป็นเป้าหลักทีเดียวละ เป้าหมายที่ จะสอนให้ทุกคนเข้าถึงวิชาธรรมกายถึงพระธรรมกายในตัว เพราะถ้าเข้าถึงได้แล้วแล้วก็จะมีความสุขมาก มีความเบิกบานมีกำลังใจในการสร้างความดีเกิดขึ้นมากมายก่ายกองทีเดียว จะเป็นคนดีในสังคมคนดีที่โลกต้องการ จะทำให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุข ความตั้งใจหลวงพ่อมีเพียงประการเดียว คือมุ่งที่จะ แนะนำสั่งสอนให้ชาวโลกได้เข้าถึงธรรมกาย แต่เขาเข้าถึงแล้วเราก็มีความสุขมีปิติ ตัวเขาก็มีความสุขเราก็มีความสุข มีเพียงแค่นี้เอง ที่สร้างอะไรขึ้นมาเนี่ย ใหญ่โตก็เพื่อรองรับมหาชนที่เข้ามากันมากมาย มาศึกษาวิชาธรรมกายมาปฏิบัติธรรม ไม่ได้มาทำความชั่วกันเลยนะ ทำเพื่อการนี้เท่านั้น ไม่ใช่เพื่อ อยากเด่นอยากดังอะไรอยากเป็นใหญ่เป็นโตเป็นศูนย์อำนาจไม่เคยคิด เรื่องกะโหลกกะลาเหล่านี้ไม่ได้สนใจเลย แต่สนใจสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มาบวช บวชมาก็มุ่งอย่างนี้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปบอกกันใครเข้าใจไม่ถูกต้องก็ให้เขาเข้าใจให้มันถูกต้อง ปัจจุบันนี้หลวงพ่อไม่ได้อดทนอะไรเลยเนี่ย ไม่ได้มีความรู้สึกอะไร เพราะเข้าใจนะ ในสิ่งที่เขาต้องการให้มันเป็นไปยังไงนะ เราเข้าใจเขาเสร็จแล้วเนี่ยใจเราก็สบาย มีปิติเบิกบานในคุณงามความดีที่ทำผ่านมา และที่กำลังจะทำกันต่อไป ไม่ว่าจะบีบบังคับหลวงพ่อไปอยู่ตรงไหนหลวงพ่อก็ยังต้องทำความดีต่อไป เป็นเรื่องเฉพาะตัว ที่จะต้อง ช่วยตัวเองให้พ้นจากบ่าวจากทาสของพญามาร คู่ต่อสู้ของหลวงพ่อนั่นก็คือเวลากับพญามารเท่านั้นแหละ เพราะหลวงพ่อต้องแข่งกับเวลาน่ะ ต้องเอาชนะพญามารในตัวคือกิเลสในใจนะมันยังมีอยู่ ความโลภความโกรธความหลง ต่อสู้กันอยู่ทุกวันเลย ไม่ได้คิดไปสู้ใคร เพราะฉะนั้นจะไปว่าร้ายใครหลวงพ่อก็ทำไม่เป็น ใจมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น จะไปจ้วงจาบใครจะไปว่าร้ายใครทำไม่เป็น พระพุทธเจ้าแต่ก็สอนให้อนุปวาโทนะไม่ว่าร้ายใครก็ทำกันมาตลอด เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหลวงพ่อ หลวงพ่อถือว่าวันนี้ได้ฝากฝังลูกทุกคนแล้วต่อจากนี้ไปทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เอาบุญใหญ่กันดีกว่าให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา มาทำตรงนี้กันนะลูกนะ